สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนกในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับเรียนวิเศษวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน้า 15 และ 16 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเปิดไปหน้า 15 และ 16 เลยค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะคะคำกริยานะคะคำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการ การกระทำและสภาพของนามหรือสรรพนามนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่านั่ง กิน นอน ร้องไห้ กระโดด คล้าย เท่า คือ เป็น ถูก อาจ กำลังค่ะคำกริยานะคะจะแบ่งออกเป็น 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่ 1. อกรรมกริยานะคะ 2. สกรรมกริยานะคะ 3. วิกตักขกริยาค่ะ 4. กริยานุเคราะห์ค่ะ อกรรมกริยานะคะ คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับนะคะ เพราะมีใจความสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น น้องร้องไห้อยู่นานนะคะ หรือพี่พูดเสียงดังค่ะ หรือต้นไม้หลังบ้านหักนะคะ ตัวหนังสือที่สีแดงๆ แล้วมีเส้นใต้ขีดอยู่นะคะ คือคำกริยานะคะลูก ต่อมานะคะสกรรมกริยานะคะ คือกริยาที่ต้องมีกรรมมารับนะคะ จึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ เช่น น้องกินข้าวนะคะแม่เย็บผ้าหรือพ่อซ่อมบ้านนะคะคำว่าน้องนะคะเป็นประธานใช่ไหมคะ ส่วนคำว่ากินเป็นกริยานะ ข้าวก็คือกรรมที่มารองรับนะคะ ประโยคมันจึงสมบูรณ์นะคะ ต่อมานะคะมาดูวิกตักขกริยานะคะ คือกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตนเองนะคะ ต้องมีคำนามคำสรรพนาม หรือคำวิเศษนะคะ มาทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มข้างท้าย จึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ได้แก่คำว่าเป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ ดุจ ประดุจ ราวกับ เพียงดัง เสมือนนะคะมาดูตัวอย่างเช่นนะคะ เขาหน้าเหมือนเธอนะคะ ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ คุณพ่อเป็นตำรวจนะคะ นี่คือตัวอย่างคำนะคะ มาดูต่อมานะคะกิยานุเคราะห์นะคะ คือกริยาที่ช่วยกริยาสำคัญในประโยคนะคะ ให้ได้ใจความที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะกริยานี้ไม่มีกิริยาชนิดนี้นะไม่มีก็ได้นะคะ ประโยคยังคงสื่อความหมายได้เหมือนเดิมนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะ ได้แก่คำว่าคง เคย กำลังนะคะต้องควรจะอาจหรือถูกนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ แม่กำลังทำอาหารนะคะ หรือวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนน่าจะตกนะคะ ขอโทษนะคะ หรือ ผู้ชายคนนี้กำลังถูกรถชนนะคะ นี่คือ คำกริยาทั้งสี่ คราวนี้ลูกๆมาดูตัวอย่างในหน้าที่ 15 นะคะ ตัวอย่าง ประโยคที่มีกริยาอยู่ในประโยคด้วยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ ฉันนั่งรถไฟขบวนยาวนะคะคำว่านั่งที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ให้เนี่ยเป็นจะทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคนะคะ หรือสุนัขวิ่งกลางสนามนะคะคำว่าวิ่งนะคะก็ทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคเช่นกันนะคะ มาดูตัวอย่างต่อมาค่ะ ฉันเรียนวิชาภาษาไทยนะคะคำว่าเรียนเนี่ยทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคเช่นกันนะคะ ต่อมาสุนทรภู่เป็นกวีเอกของไทยนะคะคำว่าเป็นก็ทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคนะคะ ต่อมาตัวอย่างสุดท้ายนะคะ แม่ตัดกระดาษสีชมพูนะคะคำว่าตัดทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะลูกเรามาดูในหน้าที่ 16 นะคะ หน้าที่ 16 นะคะ อันนี้เป็นงานที่ลูกๆจะต้องทำนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะคะ เติมคำกริยาลงในช่องว่างให้ได้ประโยคที่ได้ใจความนะคะ แล้วฝึกอ่านให้คล่องนะคะ คุณครูเน้นตรงนี้นะคะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ มาดูตัวอย่างคำแรกนะคะ ข้อที่1นะคะ จักจั่น จุดจุดจุดเสียงไพเราะจักจั่นกำลังทำอะไรนะคะ จักจั่นร้องนะคะ เสียงไพเราะเราก็เอาคำกริยา นะคะ คือคำว่าร้องมาเติมนะคะ ขอโทษนะคะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ กั้งมีลักษณะ จุดจุดจุดกุ้ง กั้งมีลักษณะคล้ายนะคะ คล้ายกุ้งนะคะ ต่อมานะคะ3ฉันไม่ชอบจุดจุดจุดดึก ไม่ชอบอะไรนะคะ ลูกๆหาคำกริยา ต่อมานะคะ4ดอกไม้จุดจุดแสงแดดแผดเผาจนเหี่ยวเฉาหาคำกริยามาเติมนะลูก5กรุณาจุดจุดจุดส่งเสียงดัง อะไรดีเนาะต่อมา6น้องไพลินจุดจุดจุดจดหมายหาพี่ชาย นะคะข้อ7นะคะปลาจุดจุดจุดมด ปลาทำอะไรกับมด ต่อมาข้อที่8นะคะวิภานะคะจุดจุดจุดหัวหน้าห้องวิภาอะไร หาคำมาเติมนะคะ ต่อมา 9 เขาจุดๆๆเล่นที่สนามนะคะ สุดท้ายเลย 10 แม่กำลังจุดๆๆอาหารแม่ทำอะไรกับอาหารนะคะ ทั้ง 10 ข้อนะคะ ให้ลูกเติมคำกริยาลงไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ